คลิปนี้นะคะจะเป็นหวยรัฐบาลไทยนะคะเพื่อนๆพี่สองตัวมาหนึ่งตัวนะคะ สองตัวมาหนึ่งตัวนะคะเนาะคลิปนี้นะคะเมื่อกี้นี้นาคลงในคลิปสั้นแล้วนะคะเนาะแต่คลิปมันติดเหลืองนะคะเพื่อนพี่คลิปติดเหลืองนี้ก็หมายถึงว่า เหมือนอ่านาคพิมพ์ พิมพ์แบบว่ายังไงอะ สองตัวมาหนึ่งตัวนาคไม่รู้นะคะว่า เอ ไอ เขาจับยังไงนะคะเนาะแต่มันติดเหลืองนะคะนาคลบเนาะแล้วก็เดี๋ยวลงคลิปปกตินะคะคลิปนี้คำเตือนจากช่องนะคะ ทำคลิปสั้นลงก็ไม่ใช่ว่าจะได้ลงทุกคลิปนะคะพี่บางคลิปน่ะโหลดลงไปแล้วนะคะเนาะอีกสักพักหนึ่งเนี่ยคือมันก็จะเด้งขึ้นมานะคะเนาะหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่า ตัวหนังสือที่เราเขียนนะคะก็หมายถึงว่ามันเขาเรียกว่ามันเป็นเหมือนแบบ กฎ อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นแบบสาธารณะนะคะมันพี่มัน มันน่าก็ คือเข้าใจเป็นบางส่วนนั่นแหละเนาะแต่มันติดเหลืองนะคะก็คือลบออกก็ไม่เป็นไร เข้าสู่ คลิปปกติ <laughs> อันนี้คำเตือนจากช่องนะคะ <laughs> เมื่อกี้ลบออกแล้วนะคะเนาะแต่ก็มีคนดูอยู่นะคะแต่มันต้องลบเนาะเพราะมันติดเหลืองถ้ามันติดเหลืองเนี่ยมันก็คือ มันเปิดสร้างสร้างรายได้ไม่ได้นะคะถ้าเราเอาไว้อย่างเงี้ยคือมันก็มันมียอดคนดูแต่ทีนี้ว่ามันก็ไม่สามารถที่จะ เหมือนเปิดสร้างรายได้ได้นะคะเนาะเพราะว่าคลิปสั้นเนี่ยคือเขาจะเปิดเปิดให้โดยอัตโนมัตินะคะเนาะ ในในคลิปสั้นนะคะที่นาคลงเนี่ยถ้าอันไหนที่ว่ามันติดเหลืองเนี่ยคือหน้าก็ต้องมาไล่ดูแล้วก็ต้องลบออกนะคะ ถ้าปล่อยไปมันก็ ดูมันก็ดูแต่มันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะคะเพื่อนๆพี่นาคก็เลย ลบออกแล้วก็ มาลงเป็นคลิปปกติเลยอ่าไม่เป็นไรชุดนี้นะคะชุดนี้สองตัวมาหนึ่งตัวอ่ะเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวหน้าเขียนตัวหนังสือให้ใหม่เดี๋ยวแป๊บนึง ต้องเขียนตัวใหญ่ๆ นาคไม่รู้หรอกนะคะว่า เอ ไอ เขาจับแบบไหน นาคก็เขียนปกตินะคะ สองตัวมาหนึ่งตัว จะเดินอยู่ประมาณสี่งวดห้างวดหกงวดเนี่ยมันก็จะหลุดครั้งหนึ่ง เนี่ย เนี่ย แต่นาคไม่แน่ใจนะคะว่างวดนี้คือของเขาจะมาไหมแต่งวดที่แล้วเนี่ยคือสามมันชนกันทั้งหมด อยู่สามชุดนะคะ สามมันชนอยู่สามชุด สามมันชนกันทั้งหมดอยู่สามชุดเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวน่าจะให้ดู งวดที่แล้วมันจะมีมันจะมีอย่างนี้นะอ่ะมันต้องเอาปากกาเล็กเขียน เดี๋ยวนะคะงวดที่แล้วมันจะมี อ่าตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวนะงวดที่แล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะคะเนี่ย ไม่ไม่ใช่ดิ อ๋อไอเจ็ด ตรงนี้สามนะคะตรงนี้สามไม่ใช่ห้า แล้วก็ มันก็จะมีอีกชุดหนึ่งก็คืออันนี้ เดี๋ยวนะมันมีกี่ชุดหนึ่งชุดสองชุด อ่าแล้วก็สามก็ชุดนี้ เนี่ยค่ะงวดที่แล้วคือมันเป็นอย่างนี้ งวดที่แล้วเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนพี่เนี่ยมันก็มาที่สาม แต่อันนี้นะคะ แต่งวดนี้คือนาคก็ไปที่ที่อีกล็อกหนึ่งนะคะเนาะก็เป็นล็อกบนนะคะก็คือล็อกนี้ เนี่ยมันได้แปดกับสี่แต่ตัวเลขสองตัวนี้นะคะถ้าสมมุติว่าของเขามานะมันมาคู่กันไม่ได้นะคะเพื่อนๆพี่มาคู่กันไม่ได้นะคะเพราะว่าตัวเลขมันบ่งบอกเนาะ เพราะว่ามันไม่มีอันไหนที่มาคู่กันได้นะคะ อย่างเนี้ยห้ากับสามถ้าห้ามาสามก็ตายนะคะอันนี้ก็เหมือนกันถ้าหกมาเก้าตายถ้าเก้ามาหกตายเนี่ยมันไม่สามารถที่จะมาคู่กันได้นะคะอันนี้ เนี่ยเพื่อน อันนี้ไม่ได้ เดี๋ยวนะคะเก้ากับหกเดี๋ยวนะคะคุณพี่ เก้ากับหกนี่รู้สึกว่าคนละล็อกนะคะ ถ้าล็อกไหนที่มันมาคู่กันได้มันก็จะมาคู่กันนะคะแต่ล็อกไหนมันมาคู่กันไม่ได้อันนี้คนละล็อกนะคะเพื่อนพี่อันนี้คือมันอยู่ที่ล็อกสาม มันอยู่ที่ล็อกสามเนาะแต่นาคเอามาเข้าในในล็อกนี้นะคะ แสดงว่าล็อกสามนี่คือมันมันสามารถมาด้วยกันได้แต่อันนี้คือมันเป็นสิบหน่วยอันนี้คือมันไปหลักร้อยนะคะอ่ะนาคลืมดู แล้วงวดนี้นาคก็ใช้หลักสามนะคะใช้หลักที่สามก็คือหลักนี้นะคะพี่ใช้หลักที่สามมาดู หลักที่สามมันก็คือได้แปดกับสี่อ่ะถามว่า เนี่ยอันนี้หลักที่สามเหมือนกัน อันนี้นาคก็ใช้หลักที่สามเหมือนกันนะคะ ก็แสดงว่าล็อกล็อกที่สามเนี่ย มันก็มาคู่กันได้เหมือนกันนะคะงวดนี้ก็คือแปดกับสี่นะคะแต่อันนี้คือนาคจะใช้ ใช้ล็อกที่สองอันนี้นาคใช้ล็อกที่สอง อันนี้ล็อกที่สามนะคะอันนี้ล็อกที่สาม เนี่ย ล็อกที่สามมันสามารถมาคู่กันได้อยู่แต่นาคดูมันต้องไปดูที่เลขดับนะคะพี่ ว่าดับงวดเนี้ยคือดับเดี่ยวมันดับอะไรแค่นั้นแหละแต่เมื่อกี้นี้นาค นาคลงดับเดี่ยวไปหรือเปล่าเดี๋ยวนะ อ๋อ ดับเดียว ดับเดียวเมื่อกี้นี้ที่นาคลงคลิปสั้นมันไม่ได้ติดเหลืองนะคะเพื่อนๆพี่ลองไปดูเนาะ ไม่น่าติดนะคะเพราะว่าหน้าใกล้ดูแล้วแต่ถ้าคลิปไหนมันติดเหลืองคือหน้าก็จะลบออกแล้วก็จะมาลงคลิปปกตินะคะเนาะคลิปคลิปสั้นนะคะเนาะ เนี่ย มันจะดับดับตัวหนึ่งนะคะมันก็จะเหลืออยู่ตัวหนึ่ง แต่ก็ไม่แน่ใจนะคะพี่เพราะว่าชุดพวกนี้คือมันเป็นชุดที่ไม่ได้คิด ไม่ได้คำนวณนะคะคือนาคจะทำเก็บไว้เป็นล็อกนะคะมันจะมีล็อกหนึ่งถึงล็อกสิบ แค่นั้นเอง เวลาดูเนี่ยคือมันจะสลับฟันปลานะคะเวลาดูเนี่ยคือมันจะสลับฟันปลานะคะตัวเลขก็คือมันจะออกเหมือน เหมือนการ การเดินขึ้นบันไดลงบันไดอ่ะมันจะเป็นฟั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 นอย่างนั้นอ่ะใช่เราก็ต้องจับจุดที่มันได้นะคะถ้างวดไหนจับได้ก็คือมันก็ เราก็ได้ตัวเลขที่ออกมา เป๊ะๆนะคะมันพี่แต่ถ้างวดไหนที่เราดูผิดมันก็คือไม่ได้นะคะเนาะ แล้วงวดนี้ก็คือแปดกับสี่นะคะ เนาะแปดกับสี่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือชุดพวกนี้มันไม่ได้เน้นนะคะเพื่อนๆพี่ว่ามันจะอยู่ร้อยอยู่สิบอยู่อยู่หน่วยนี่แหละคือคือปัญหานะคะเนาะ แต่ทีนี้ว่าตัวเลขที่นาคหยิบยกขึ้นมาเนี่ยคือมันเป็นตัวเลขระบบขั้วนะคะที่นาคใช้ในการขั้วตัวเลขแค่นั้นเองมันเป็นระบบขั้ว มันไม่ได้เน้นว่าจะอยู่ร้อยอยู่สิบอยู่หน่วยเพราะฉะนั้นนั่นคือเราก็ต้องหาอีกสามจุดนะคะ หาอีกสามจุด แล้วเราก็มาคั่วเป็นสามตัวเลยง่ายๆแค่นั้นจบนะคะพี่แล้วถ้าใครมีชุดโต๊ดนะคะหมายถึงว่าชุดสามตัวโต๊ดของนาคอะที่เคยเช่าของนาคไป ก็เอาคู่นี้นะคะถ้าสมมติมันเดินนะก็เอาไปจับได้เลยนะคะพี่สามตัวโต๊ดหนึ่งชุดจะมีอยู่สามสิบหกชุดนะคะง่ายๆไม่มีอะไรยากนะคะเนาะ แล้วก็พี่ท่านหนึ่งนะคะที่ จะสั่ง อะไรนะเดี๋ยว ต่อเหรอ เป็นต่อเงินต่อทองหรือเปล่า ก็เข้าไปที่ไลน์นะคะเพื่อนๆพี่เข้าไปที่ไลน์แล้วก็แคปแคปแคป แคปอันที่จะสั่งอ่ะที่อยู่หน้าหน้าช่อง YouTube ของนาคอ่ะ ก็ให้นาคดูที่ไลน์ได้เลยนะคะเนาะเพราะว่าไลน์ของนาคคือมันนาคเปิดนะคะเนาะ เปิดแบบ เพิ่มเพื่อนแบบอัตโนมัตินะคะเนาะ ก็พี่ที่จะสั่ง ต่อเงินต่อต่อทองนะคะก็เข้าไปตรงนั้นนะคะแล้วก็ ใครที่จะสั่งมุ้งก็เข้าไปตรงที่ไลน์ได้เลยนะคะพี่ แล้วใครที่จะสั่ง คือจะสั่งอะไรก็คือไปตรงนั้นนะคะน่าอ่านเจอหลายคอมเมนต์อยู่นะคะเนาะเพื่อนๆพี่ก็เข้าไปที่ไลน์ได้เลยนะคะหรือคอมเมนต์ตรงนี้เลยก็ได้นะคะ จะให้ส่งแบบไหนนะคะเนาะ ราคานะคะก็เดี๋ยวถามที่ไลน์นะคะพี่เนาะสินค้าบางทีหน้าก็ไม่ได้ลงสินค้านะคะเนาะ ก็คือหน้า ไม่ได้ลงราคานะคะก็คือลงสินค้าแต่คือไม่ได้ลงราคาที่นาคไม่ได้ลงราคาเนี่ยคือหนึ่ง คือราคาสินค้านะคะมันพี่มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดนอกจากว่า ราคาที่นาคไปเอาเนี่ยคือมันเป็นราคาเดิมก็คือขายราคาเดิมนะคะแต่ถ้ามันเป็นราคาใหม่มาอย่างสมมุติว่าล็อตเนี้ยมันหมดแล้วอ่ะนาคก็ไปที่โรงงานใหม่อย่างเงี้ยถ้าโรงงานเขาเปลี่ยนแปลงราคานาคก็ต้องเปลี่ยนแปลงราคาด้วยเพราะฉะนั้นคือเวลานาคลงคลิปเนี่ยคือมันจะไม่ค่อยได้เน้นราคาลงนะคะเนาะนอกจากว่าเพื่อนๆพี่ชอบอันไหนก็คือแคปหน้าจอนะคะแล้วก็ส่งให้นาคดูทางไลน์นะคะแล้วก็ถามได้นะคะเนาะที่ร้านก็คือส่งนะคะเนาะ ถ้าว่างมันก็คือส่งหมดแล้วค่ะเพื่อนๆพี่มันก็ แต่คือช่วงนี้ก็ก็ว่างแล้วนะคะช่วงนี้ <laughs> ช่วงนี้ก็ว่างแล้วนะคะเนาะเพราะว่ามันมันก็อยู่ตัวแล้วนะคะเนาะงานมันก็เข้าล็อกแล้ว เพราะว่ามันหมดหมดหน้าทุเรียนแล้วนะคะคืองานมันก็น้อยลงนะคะ ถ้าเป็นช่วงหน้าทุเรียนหน้าตัดอย่างเงี้ย มันก็ คือมันบวกกับฝนฟ้าอากาศด้วยคือมันก็ต้องเร่งนะคะเนาะแต่ช่วงนี้ก็คือต้องบำรุงแล้วนะคะก็คือ รดน้ำให้น้ำ บำรุงต้น แค่นั้นนะคะอันนี้ก็คือหมดจากตรงนั้นแล้วทีนี้ก็คือ ก็มีเวลามาทำตัวเลขนะคะเพื่อนๆพี่เนาะใครชอบแบบไหนก็คือจัดไปนะคะ เอาประมาณนี้แล้วกันนะคะพี่ถ้าคลิปสั้นนะคะถ้าคลิปไหนนาคลงไปแล้วอย่างเงี้ยถ้าเพื่อนๆพี่เห็นแวบๆๆอย่างเงี้ยแล้วก็กลับมาดูอีกไม่เจอเนี่ยคือคลิปนั้นติดเหลืองนะคะ ถ้าติดเหลืองเนี่ยคือมันก็ไม่สามารถที่จะเปิดสร้างรายได้ได้นะคะหน้าก็ต้องลบนะคะเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาอัดคลิปปกติก็คืออย่างนี้นะคะเนาะ ถ้ายังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ